โอเคนะครับสำหรับงานวิ่งในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีครับ พ่อได้อันดับ2ครับ แล้วก็มีเงินรางวัล800 บาทครับ ก็อยู่ในซองนะครับ ส่วนผมไม่ได้แข่งวิ่งนะครับ
มาฟันลันตัวเล็กมา
แต่ว่าวิ่งเพื่อเป็นการฝึกซ้อมนั่นเองครับแต่ว่าอยู่ในสนามแข่งนั่นเอง
ฟันลันเข้าสีน้ำเงินมินิเข้าแดงครับ
ก็หลังจากที่ผมเข้าเส้นชัยมานะครับ เห็นพี่ที่เขาสมัครตามหลังมานะครับแต่เข้าที่หลังผมครับ
ก็ประกาศไปยังนักวิ่งนะครับในรุ่นมินิมาราธอนนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับใครที่ได้ป้ายของคอเป็นอันดับที่ 2 นะครับ
เข้ามาเป็นอันดับ 3 ครับ ซึ่งถ้าผมสมัครก็จะได้อันดับ3 นั่นเองครับ ในรุ่นนี้นะครับเขาเอา 3
VIP มา VIP
เชิญลงทะเบียน
คนนะครับ
มินิมา
ที่ด้านหลังพิธีกรนะครับ
โอเคนะครับสำหรับงานวิ่งในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
จุดลงทะเบียนนะครับ
VIP มินิ
ถ้วยรางวัลก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับมีแค่พ่อได้ครับเพราะว่าผมไม่ได้สมัคร
ประชาสัมพันธ์ไปยัง นักวิ่งในรุ่นมินิมาราธอนรุ่นอายุไม่เกิน
โอเคครับ
โอเคครับ
18ปีนะครับที่ได้ป้ายของคอเป็นอันดับที่ 2 นะครับ
ถ้าโดโด้สมัครก็จะได้อันดับ 3นะครับวันนี้ถ้าสมัครนะครับ
ใช่ครับ
เชิญติดต่อที่จุดลงทะเบียนรับรางวัลทางด้านหลังพิธีกรครับ
เป็นการกะอายุผิดนะครับเพราะว่าทาง โรงเรียนที่จัดงานวิ่งวันนี้นี่จัดช่วงอายุห่างเกินไปนะครับ ก็เลยกะผิดนะครับ แท้ที่จริงแล้วก็จะได้ที่3นะครับ โอเค ไว้งานหน้านะครับเจอกัน
สำหรับนักวิ่งท่านใดนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับถ้า
งานนี้ถือว่าซ้อมใหญ่ สำหรับโดโด้นะครับ
เวลาประมาณ
บ้านท่านอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับก็อยากให้ท่านรอรับรางวัลจาก
50.33 ครับ 10 กิโล
โอเค
มือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เองนะครับ
เวลาดีมากครับถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่นะครับเอาไว้งานหน้าค่อยลุยใหม่อีกทีนึงนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
สำหรับงานนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
ไปครับ